สนับสนุนช่วงรู้เพื่อรวยโดย น้ำปลาแท้ตราแม่ครัวฉลากทอง ผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการรับรองคุณภาพ ไอ เอส โอ เก้าพันสอง
หากพูดถึงสัตว์น้ำท่านผู้ชมหลายท่านก็คงจะนึกถึงปลานะครับปลามีประโยชน์กับเรามากให้โปรตีนไขมันต่ำและย่อยง่ายแต่นอกจากเนื้อปลาแล้วท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าเกล็ดปลาก็สามารถนำมาประดิษฐ์เป็นสิ่งที่สวยงามต่างๆได้มากมายทีเดียวนะครับ รวมถึงดอกไม้จากเกล็ดปลาที่วันนี้รู้เพื่อรวยของเราจะนำเสนอให้ชมด้วยนะครับแต่ก่อนชมขั้นตอนการทำเราลองมาดูตัวอย่างดอกไม้จากเกล็ดปลากันก่อนไหมครับ ก็มีทั้งดอกกระเจียว ดอกกุหลาบ ดอกเฟื่องฟ้าดอกกล้วยไม้และอีกหลายๆชนิดครับ และวันนี้อาจารย์จงจิตจะสอนท่านผู้ชมทำดอกกล้วยไม้จากเกล็ดปลานะครับเรามาชมวิธีการทำพร้อมกันเลยครับ
วิธีการเตรียมเกล็ดปลาเนี่ย ให้เราแยกเกล็ดปลาแต่ละชนิดนะคะอย่าปนกันเพราะว่า ลักษณะ รูปทรงภายนอกของเกล็ดปลาแต่ละอย่างเนี่ย จะไม่เหมือนกันนะคะทั้งรูปรูปร่างแล้วก็ความหนาบางนะคะถ้าเราเอามาปนกันเวลาทำเนี่ยเราจะมีปัญหาพอสมควรนะคะหลังจากนั้นพอได้เกล็ดปลามาแล้วเราก็นำมาทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่าครั้งหนึ่งเพื่อให้เศษขยะต่างๆที่ติดมากับเกล็ดปลาเนี่ยออกไปรอบหนึ่งก่อนต่อจากนั้นเราก็ใช้เกลือนะคะพอล้างด้วยเกลือเสร็จนะคะเราก็เอาน้ำสะอาดล้างทิ้งไปรอบหนึ่งนะคะต่อมาใช้ผงซักฟอกการใช้ผงซักฟอกเนี่ยจะช่วยให้เกล็ดปลาขาวขึ้นนะคะใสขึ้น เมื่อเรา ล้างด้วยน้ำยาล้างจานหรือผงซักฟอกเสร็จแล้วเราก็มาล้างด้วยน้ำสะอาดทีนี้ล้างด้วยน้ำสะอาดเนี่ยอาจจะต้องล้างหลายครั้งหน่อยนะคะขึ้นอยู่กับความสกปรกของเกล็ดปลา
ถ้าหากบางท่านไม่ชอบสีขาวธรรมชาติของเกล็ดปลาก็สามารถย้อมได้จากสีทุกชนิดที่ละลายได้ในน้ำเช่นสีย้อมผ้าสีผสมอาหารหรือสีสำหรับงานประดิษฐ์ต่างๆนะครับ ขั้นตอนการทำดอกกล้วยไม้จากเกล็ดปลาก็เริ่มจากด้านในของดอกกล้วยไม้นะครับนำเกสรสองเส้นมาติดเข้ากับเกล็ดปลาในตัวอย่างนี้เราใช้สีเหลืองครับ ทำกลีบส่วนกลางโดยใช้เกล็ดปลาสีม่วงครับ ตรงจุดนี้เราสามารถดัดงอเกล็ดปลาได้ตามความเหมาะสมเพราะคุณสมบัติของเกล็ดปลาสามารถงอได้ครับ แล้วเราก็ใช้กาวซิลิโคนแท่งติดเกล็ดปลานะครับเมื่อได้เกสรกลางดอกกล้วยไม้แล้วพักเอาไว้ก่อนหันมาตัดกลีบดอกด้านอื่นๆต่อสักหน่อยเริ่มจากกลีบด้านข้างนะครับเราใช้เกล็ดปลาหนึ่งเกล็ดแบ่งออกเป็นสองส่วนเท่าๆกัน ตัดแต่ละด้านให้เป็นรูปกลีบดอกส่วนบนทั้งสองชิ้นครับ ต่อไปทำกลีบด้านข้างนะครับนำเกล็ดปลามาสองเกล็ดใช้มือกดให้แน่นแล้วตัดด้วยกรรไกรให้เป็นกลีบดอกเช่นกัน การทำแบบนี้เราจะได้กลีบดอกกล้วยไม้ด้านข้างที่เท่ากันครับ สำหรับกลีบด้านล่างเราก็ใช้เกล็ดปลาขนาดพอดีไม่ใหญ่มากนักมาตัดเป็นกลีบปลายแหลมก็จะได้กลีบกล้วยไม้ครบทั้งห้ากลีบพอดีครับ ต่อไปเราก็จะทำการประกอบกลีบทั้งห้าเข้ากับตัวเกสรกล้วยไม้นะครับเริ่มที่การติดกลีบบนสองกลีบก่อนโดยการทากาวครับ เมื่อได้สองกลีบบนแล้วก็ต่อด้วยหนึ่งกลีบด้านล่างครับจากนั้นก็ทากาวติดทั้งสองกลีบด้านข้าง เราก็จะได้ดอกกล้วยไม้หนึ่งดอกงามๆแล้วครับและท่านใดอยากได้ความอ่อนช้อยของกลีบก็สามารถดัดงอได้นะครับ น่าสนใจไหมครับท่านผู้ชมดอกกล้วยไม้ที่งดงามเหมือนจริงนี้สร้างสรรค์ขึ้นมาจากเกล็ดปลาเพียงหกเกล็ดเท่านั้นครับถ้าเกล็ดปลาหนึ่งตัวก็สามารถสร้างดอกกล้วยไม้ให้เป็นช่อได้อย่างไม่ยากเย็นเลยนะครับ
ขอขอบคุณน้ำปลาแท้ตราแม่ครัวฉลากทอง ผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการรับรองคุณภาพ ไอ เอส โอ เก้าพันสอง คำถามประจำสัปดาห์นี้ถามว่า สุกรพันธุ์นี้ชื่อว่าพันธุ์อะไร ก Spotless White ข Large White ส่งคำตอบมาได้ที่ตู้ปนหนึ่งศูนย์เจ็ดเจ็ด ปทฟ เกษตรศาสตร์ กรุงเทพ หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์สาม
สำหรับท่านผู้ชมที่ต้องการเอกสารต่างๆจากทางรายการนะครับ สามารถเขียนจดหมายพร้อมสอดสแตมป์จำนวน ห้า บาท ส่งมาได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้ ทางรายการก็จะรีบจัดส่งเอกสารไปให้ท่านนะครับ ท่านผู้ชมครับ เวลาของรายการเกษตรศาสตร์นําไทยในวันนี้ก็หมดลงแล้วครับ พบกับรายการนี้ได้ใหม่ในเช้าวันเสาร์หน้าเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ทางสถานีโทรทัศน์ ไอ ที วี ทีวีเสรี สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สัปดาห์หน้าติดตามชมช่วงสาระเกษตรศาสตร์เรื่องกระบือไทย ช่วงเปิดแฟ้มงานวิจัยเรื่องโรงนมมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และช่วงรู้เพื่อรวยเรื่องการจัดสวนน้ำตก
เป็นแหล่งรวมชีวี นนทรีเปรียบไม้แทนตน กิ่งคือแขนงวิชา ศึกษามานะอดทน ใบคือพวกเรานี้ เขียวขจีและเกษ ทุกคน เขียวขจีและเกษตรทุกคน นนทรีกำลังดอกบานไม่ช้านานก็จะมีดอกใหม่ ลมพัดสะบัดใบโปรยกลีบดอกร้อยก็ร่วงหลุดพลัน ลมโชยดอกร้อยร่วงพลู